สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาในหัวข้อบุญที่เราได้ทำให้ กับ ญาติที่ล่วงลับของเราไปแล้ว ท่านได้รับบุญหรือเปล่าที่เราได้ทำให้นะคะ จะมีตัวเลือกให้เลือกทั้งหมด 3 ตัวเลือกเช่นเคยนะคะ จะเป็นหัวใจไอติมแล้วก็น้องนางเงือกนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเราเลือกดูนะคะ เป็นการเปิดไกด์ไลน์คือเข้ามารับชมรับฟังกันแบบ ใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคนที่เลือกหัวใจสีเหลืองนะคะ จะบอกว่าบุญที่เราได้ทำให้ท่านไปท่านได้รับแต่ว่ายังไม่เต็มที่นะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาเราทำตั้งจิตให้นิ่งและเราก็อุทิศ บุญกุศลนี้ให้กับท่านนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งจิตต้องนิ่งนะคะ แล้วก็อุทิศให้ท่านนะคะ ท่านจะได้รับแบบเต็มๆเอ่ยชื่อนามสกุลของท่านด้วยนะคะ เพราะว่าณตอนนี้ท่านก็ได้รับ สิ่งที่ท่านเคยทำ ใน ก่อนที่ท่านจะเสีย แล้วท่านก็ เข้าใจรู้ซึ้งถึงบาปบุญคุณโทษแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่เราควรจะทำให้ท่านก็คือการเสริมดวงโดยการให้ทานไปด้วยนะคะ จะช่วยเสริมอานิสงส์นี้ทำให้ท่าน หมดในเรื่องความทุกข์การชดใช้ ในสิ่งต่างๆที่เคยทำมาได้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไอติมนะคะ จะบอกว่าท่านได้รับ บุญเต็มที่เลยนะคะ ที่เราได้ทำให้ไปนะคะ มีจากส่วนอื่นด้วย แล้วก็บุญเก่าของท่านด้วยนะคะ ท่านอยากบอกว่าช่วงนี้ให้คุณดูแลสุขภาพให้ดีนะ ท่านเป็นห่วงนะคะ ไม่มีท่านอยู่แล้ว ให้ทำ สิ่งต่างๆด้วยตัวเอง และก็ ปฏิบัติในความดี ท่านบอกว่ายินดีนะที่ว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้ดูแลกันและกันนะคะ ท่านบอกว่าเกิดมาชาติหน้าฉันใดขอให้เราเกิดมาเป็นลูกเป็นหลานกันอีกนะคะ ท่านค่อนข้างที่จะเป็นห่วงคุณและคิดถึงคุณนะคะ และเรื่องสุขภาพ ท่านบอกว่าพยายามอย่านอนดึก และก็ให้ดูแลสุขภาพด้วย ท่านเป็นห่วงนะคะ ท่านได้รับบุญแล้วนะจ๊ะ มาเข้าสู่น้องนางเงือกนะคะ น้องนางเงือก และก็เป็นรูปภาพที่แบบว่าท่านได้รับบุญเต็มที่เลยนะ ที่ผ่านมาเราได้ทำบุญหยิบยื่นสิ่งดีๆทำของดีๆให้กับท่านนะ ท่านได้รับอยู่เสมอนะคะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้นะใกล้เวลาที่ท่านจะได้ไปอยู่ใน ภพภูมิที่ดีแล้วนะคะ คือว่าท่านน่ะไม่อยากไปเลยนะคะ อยากจะอยู่ดูแลลูกหลานไปอย่างนี้แหละ เพราะว่าท่านเป็นห่วงนะคะ เรื่องการใช้จ่าย เรื่องเงิน เรื่องสุขภาพนะคะ ท่านขอบคุณนะที่ได้เกิดมาคู่เคียงกัน แต่ท่านก็อยากดูแลเราให้เต็มที่นะจ๊ะ